ลูกหวาน นั่นแกจะออกไปไหน
หวานจะไปตลาดจ้ะพ่อ
เอา ไปตลาดอีกแล้ว แกน่ะหัดอยู่บ้านทั้งวันเถอะ
หวานก็โตแล้วนะจ๊ะพ่อ แค่นี้ดูแลตัวเองได้
ยังไงอะแกก็เป็นลูกพ่อพ่อทั้งรักทั้งห่วง
โอ้ยไม่คุยกับพ่อแล้ว เดี๋ยวหนูไปละ
เฮ้ย โอ้โหห้ามก็ไม่เชื่อพูดก็ไม่ฟัง นิสัยเหมือนใครวะ
โหพี่เสือก็เหมือนพี่ไง
อืม
พ่อเสือผมได้ยินข่าวว่าไอ้ยอดมันมาเกาะแกะลูกสาวพี่นะ
ไอ้ยอด มึงมายุ่งกับลูกสาวกูอีกแล้ว กูบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวกู มึงสองคนตามไปดูลูกสาวกู อย่าให้ไอ้ยอดมันมายุ่งกับลูกสาวกูได้ ไปครับ ไอ้ยอด มึงกล้ามายุ่งกับลูกสาวกู มึง
หวานว่ะ โหโคตรเด็ดเลย
เฮ้ย หวานนะของกู ลูกพ่อเสือ กูรอวันนี้มานานแล้วไปสิรออะไรล่ะ หนูหวาน จะไปไหนเหรอ
เรื่องของกู
ทำไมอ่ะ พ่อเกลียดพี่พี่เข้าใจนะ แต่ทำไมหนูต้องเกลียดพี่ล่ะ
ก็ฉันเกลียดแกไง
พี่ดูแย่เขินเลยเหรอ
แย่ แต่ก็น่าเกลียด พวกแกนี่นะเป็นนักเลงที่ไม่น่าคบเลย
แต่จริงๆอ่ะ พี่มองหนูมานานมากนะ ไม่ให้โอกาสเลยเหรอ
ใช่ หลีกทางแล้วฉันจะกลับบ้าน
จับตัวมันไว้
ครับ
จะทำอะไร ฉันจะฟ้องพ่อ
พี่รอโอกาสนี้มานานมากกว่านะ
ปล่อย บอกให้ปล่อยไง โอ๊ยช่วยด้วย
เฮ้ย หยุดนะพวกมึงจะทำอะไรลูกพี่เสือ
เฮ้ยมึงจะเสือกอีกแล้ววะ
เกี่ยวอะไรด้วย หลบไป
ไปรีบไปบอกพ่อเสือให้มาช่วยกัน
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย พี่เสือพี่เสือ ไอ้ยอดตามฉุดลูกสาวพี่อยู่
ฮะ
อยู่นู่น
ไอ้ยอดชวนลูกสาวกู
ใช่
ไอ้ยอดมึง มึงกล้าข่มเหงลูกสาวกู มึงตาย ไอ้ เฮ้ย มึงทำอะไรลูกกู
ลุงเสือ ยุคของลุงอะมันหมดแล้ว เนี่ย มันยุคของพวกผม ปล่อยให้คนเขามีความสุขกันดีกว่า ไป กลับบ้านไหม ไปเหรอ สัตว์ ผมให้เวลานะ หนึ่ง สอง
แล้วแล้วลุงเสือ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 ครับผมผมผมขอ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 โทษครับ ผมผมผิดผิดผิดไปแล้วครับ
ไปเถอะนะ สัตว์นี่
ไอ้สัตว์ไอ้เชิด มึงกล้าข่มเหงลูกกูเหรอ
พ่อเสือ ผมขอโทษ
มึง มึงข่มเหงน้ำใจกูมากเกินไปแล้วไอ้เชิด
ผมรัก ผมรักน้ำหวาน
มึงบอกว่ามึงรักน้ำหวาน แต่มึงทำกับลูกกูอย่างนี้เหรอ มึง ไอ้ บ้าน